สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ โอ้ย เป็นหยังป้าจ๋าถึงอยากมาถ่ายให้เบิ่ง ในทุ่งนาน่ะ แม่นเบิดได้จ้ะหอย ในทุ่งนา ในทุ่งนากว้างๆ แม่นเบิดได้จ้ะหอย หอยไข่หอยหั้นนะจ้ะ แต่ป้าจ๋าหาบ่ลง เนื่องจากอีบูทป้าจ๋าบ่พร้อมนะ ไข่สีชมพูเต็มเบิดต้นข้าวของตาเบิด ว้าว โทรศัพท์ป้าจ๋ามันบ่โฟกัสเนาะ อันนี้ แล้วไข่มันก็เยอะแยะเลยเด้อนี่ นี่ ป้าจ๋าแฮ่งจอมไปเร็วเนาะ ยายจ๋าไปเร็วหลาย ฟึด นี่ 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 หอยอันนี้ นี่ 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 แต่ถ้ามันหอยปังไข่มันสิขาวได้ ป้าจ๋าว่าบางไข่ก็ขาว แต่อันนี้ปากเพิ่นคือหอยปังเฮา แต่ดากแหลมมันนะนี่ นี่ คือหอยโป้หอยปังเฮานี่ แต่ป้าจ๋าบ่ได้มาเก็บ ฝนตกน้ำท่วมเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่ง นี่ ว้าว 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 อุ้ย เพียบภาพเลย นี่ อุ้ย บ่ได้ชวนลูกมาเก็บเนาะ นี่ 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 ยาน นี่ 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 ป้าจ๋ากะย้านนะ หลายหลายผู้กำอยู่ โอ้ย เออ บ่ได้ชวนเด็กน้อย เออ สิชวนเขา สิชวนเขา คือหลายแท้อันนี้ ไปหากระคุมาก่อนนะ เดี๋ยวเด้อ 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 นี่ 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 ป้าจ๋าสิให้เบิ่ง ไข่ ทั้งไข่ทั้งหอยเต็ม เต็มอยู่ทุ่งนาอันนี้เลย แต่ว่าป้าจ๋าบ่ได้ใส่ถุงมือ ป้าจ๋าก็อยากย้านยะ ป้าจ๋าก็อยากย้านย้านอยู่เด้ นี่ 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 เออ นี่ เออ นี่ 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 โอ้ บ่ได้หาแนวตักมาเนาะ เพราะว่าถ้ามันเฮาต้อง เพิ่นสิหล่นปกลงแบบนี้หั้นนะ เออ นี่ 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 หลาย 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 เอ้ย หลายค่ะ หลาย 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 บ่แม่นหยังได้ ป้าจ๋าย้าน <laughs> นี่ เอ้ย สิชวนเด็กน้อยก่อนนะ มาเก็บหมากหอย นี่ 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 น้าแจวบ่อยู่ คันน้าแจวอยู่ ป้าจ๋าสิให้น้าแจวเก็บ นี่ โอ้ย แกงอ่อม แกงอันนั้นก็แซ่บไปเด้อ นี่ เอ้ย นี่ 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 ป้าจ๋าใส่คุอันนี้เด้อ มันต้องหาแนวอันนั้นนะ คนเก็บแบบป้าจ๋า ป้าจ๋าก็ย้าน ป้าจ๋าก็บ่แม่นมืออาชีพเก็บเด้ แต่กิน นี่ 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 พี่น้องป้องปาย เอ้ย เลี้ยงหอยขาย เลี้ยงหอยขาย ป้าจ๋าย้านได้ บ่แม่นหยังเด้อันนี้ฮะ ผู้ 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 ทั่วเลยเด้อจ้านี่ นี่ แม่นเบิดเลย แม่นเบิดเลย ป้าจ๋าถึงถ่าย ป้าจ๋าถึงถ่าย แม่นเบิดเลยค่ะ หอยค่ะ ผู้ ป้าจ๋าย้านซื่อๆ เด้อันนี้ฮะ <laughs> ป้าจ๋าแบ่งรับแบ่งสู้ได้เดี๋ยวนี้ค่ะ นี่ โอ้ย นี่ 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 เบิ่งดูนี่ นี่ นี่ หน่วยบักใหญ่ บักใหญ่เลย หน่วยใหญ่หน่วยน้อย แต่ว่าป้าจ๋าว่าหน่วยส่ำนี้พอดีแกงหั้นนะ เอ้ย เบิ่ง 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 ป้าจ๋าสิพาเลาะเบิ่งเนาะ ตอนแรกนึกว่าเห็นมีแต่ไข่ นึกว่ามีแต่ไข่ ว้าย มันสิแม่น เอ้ย พี่
ป้าจ๋าเอามาฝากพี่ๆ เพื่อนๆ เนาะจ้ะ มันหลายอีหลี น้ำท่วม น้ำท่วม ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะ พอเป็นกระใสเนาะค่ะเพื่อนๆ ในรอบที่ทำงาน